สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน อยากจะกราบเรียน ว่า ท่านที่กำลังหาที่ ผืนใหญ่ๆ ตั้งแต่พันไร่ขึ้นไป อันนี้ลุงเปียกก็มี ดินผืนใหญ่อยู่แปลงหนึ่ง ก็ ประมาณไม่ประมาณละ 3,673 ไร่ 3 งาน 78.9 ตารางวา ที่ตำบลเขากระปุก อำเภอท่ายาง ตำบลห้วยทรายเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เอ๊ะทำไมถึงได้ว่าเป็น อย่างนั้น ตำบลเขากระปุก อำเภอท่ายาง กับตำบลห้วยทรายเหนือ อำเภอชะอำ ทำไมถึง แบ่งเขตกัน แล้วที่ไม่กระจายหมดเหรอ ไม่ครับ เนื้อที่เนี่ยเป็นผืนเดียวกันหมด เขาจะปลูก กับตำบลห้วยทรายเหนือ ชะอำ อำเภอชะอำ กับอำเภอท่ายาง คือพื้นที่ระหว่างชายแดน มันจะติดกัน ทีนี้เมื่อไปแจ้งทำ ธุรกรรมที่ดินก็ต้องแยกไปที่ ต่างอำเภอ นะครับ อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี เช่นเดียวกันสนใจติดต่อก็ ติดต่อที่ 0879149364 หรือเปียก 8899 วันทำสัญญาก็มอบเรือสำเภาจีนต่อจากไม้มงคลให้1ลำฟรี ว่ากันอย่างนั้น สำหรับพื้นที่แปลงก็มันก็ใหญ่ๆแบบลักษณะนี้ ครับ พื้นที่สีดำเนี่ยครับนะครับ ส่วนพื้นที่จริงที่เราไปดูก็ขับรถผ่านไปนะครับ ที่มันฟ้างฝางมากครับ จะไปชี้จุดตรงนู้นตรงนี้ มันก็ไม่ได้ ก็ต้องวิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อทุ่งขาม โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริหาเลี้ยวขวาข้างหน้าไปเรื่อยๆครับ นะครับเนี่ยทุ่งนาเนี่ยอยู่ในนะ อยู่ในรัศมีอย่างนี้ทั้งนั้นแหละนะ เนี่ย ก็ ในภาย 3,600 นี่ก็แปลงโฉนด มีทั้งหมด ก็ เป็นเล่มๆนะครับ นี่อย่างนี้ ก็มีทั้งหมด72แปลง แต่ก็แปลงที่71กับ16ก็ตัดออกไปซะ เหลือก็คงเหลือ300 ฝา308จริง388 3,884 ไร่ อันนี้ก็เหลือ 3,600 ไร่นะครับ นี่ รวมเนื้อที่แล้วนะครับ นี่ครับก็โฉนดอย่างนี้ครับ ก็ให้ดูอย่างนี้ เพราะว่ามัน เยอะมากนะฮะ มันเยอะมากคือ72ใบ เป็น72ใบ ก็ให้ดูงี้ก่อนนะครับ อย่างเงี้ย ครับ อย่างเงี้ยนี่ เป็นแปลงเยอะมากโฉนด เป็นโฉนดทั้งหมด เป็นโฉนดทั้งหมด ก็นี่โฉนด จริงนี่ครับมีหน้ามีหลัง นะครับ มีหน้ามีหลัง เป็นโฉนดทุกใบ เป็นโฉนดทุกใบ นี่155 ไร่ หนึ่งงานนี่ครับ นี่ก็เป็นแปลงที่ ดู ข้อมูล นะครับ เนี่ย มีหมดครับ ทุกแปลง คือเช็คได้ทุกแปลงไงครับ ว่าของแท้ของจริงของ อะไรเนี่ยมีครบหมดเนี่ยครับ ครับ เยอะมาก เพราะนั้นก็ เนี่ยครับ เยอะมาก ผมก็ยังรวดเร็วเลยเนี่ยครับไปเยอะมากเลยครับเนี่ย ครับ ก็เช่นเดิมครับ ก็เช่นเดิม มันทำสัญญาก็มอบเรือฮะสำเภาจีนให้หนึ่งลำเป็นเรือนำโชค เป็นเรือฮวงจุ้ย นะครับ ถ้าสนใจก็ยังไงครับก็ติดต่อมา 0879149364 เปียก8899 นะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน และท่านนักธุรกิจ ที่ได้สละเวลาเข้ามาดู ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ครับคิดสิ่งใดสมปรารถนา สวัสดีครับสวัสดีครับ